สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูไซอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ม.4 วันนี้เรามาทบทวนต่อกันในเรื่องของวัฒนธรรมไทย ตอน วัฒนธรรมทางวัตถุค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ วัฒนธรรมทางวัตถุ ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีลักษณะรูปร่าง ผลิตขึ้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น อาหาร บ้านเรือน ยารักษาโรค เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มีความหลากหลาย และมีความแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นนั้นๆ ค่ะ เช่น หญ้าลิเภาสามารถนำมาทำกระเป๋าได้ ไม้สามารถนำมาทำโต๊ะเก้าอี้ได้ค่ะ ใบลานสามารถนำมาทำงอบ และหวายไม้ไผ่ก็สามารถนำมาจักสานทำเป็นตะกร้า และนอกจากนั้นยังมีการนำไหมมาถักทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม โดยเฉพาะผ้าถุง ซึ่งเป็นเครื่องนุ่งห่มของผู้หญิงไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ และคลิปนี้ครูขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปต่อไปในเรื่องของวัฒนธรรมทางจิตใจค่ะ สวัสดีค่ะ